หลายครั้งในชีวิตเราอาจรู้สึกท้อแท้เมื่อต้องเผชิญกับความล้มเหลวในระยะเริ่มต้น หรือถูกเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดูเหมือนจะก้าวหน้าไปไกลกว่า ความรู้สึกเหล่านี้มักก่อตัวขึ้นเมื่อเราไม่สามารถทำตามความคาดหวังของสังคม หรือเมื่อมีใครสักคนตัดสินเราจากความสามารถที่ยังไม่ปรากฏชัดในเวลานั้น คุณอาจเคยรู้สึกเหมือนเด็กชายตัวน้อยที่พูดช้า และเรียนรู้ไม่เร็วเหมือนเพื่อนร่วมชั้น จนถูกมองว่าเป็นคนแปลก หรือมีปัญหาด้านพัฒนาการ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของ AlbertEinstein ชายผู้พลิกโฉมความเข้าใจในจักรวาลของเรา สาเหตุของความท้อแท้นี้มักเกิดจากการที่เรายึดติดกับกรอบคิดที่ว่า ความฉลาดหรือความสำเร็จต้องมาพร้อมกับความรวดเร็วและความราบรื่น เรากลัวความผิดพลาด และยอมให้คำตัดสินของผู้อื่นมาบั่นทอนความเชื่อมั่นในศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง เราลืมไปว่าการเติบโตที่แท้จริงมักใช้เวลา และต้องผ่านการลองผิดลองถูกมากมาย แต่เรื่องราวของไอน์สไตน์สอนเราว่าหนทางสู่ความยิ่งใหญ่นั้นไม่จำเป็นต้องโรยด้วยกลีบกุหลาบ วิธีการแก้ไขเริ่มต้นจากการยอมรับในจังหวะการเรียนรู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง อย่าเพิ่งท้อถอยเมื่อเจออุปสรรค จงมองว่ามันคือโจทย์ที่รอคอยการแก้ไข ฝึกฝนการตั้งคำถามและคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง แทนที่จะท่องจำเพียงผิวเผิน ปลูกฝังความอยากรู้อยากเห็นให้เติบโตในใจคุณ เพราะสิ่งนี้คือเชื้อเพลิงสำคัญที่ผลักดันให้ไอน์สไตน์ค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง อย่ากลัวที่จะแตกต่าง ปล่อยให้ความคิดและจินตนาการของคุณโบยบินอย่างอิสระ หาช่วงเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้โอกาสตัวเองได้ลองทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และเรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่คุณได้รับ จงเชื่อมั่นว่าความพยายามและความมุ่งมั่นของคุณจะนำพาไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ไม่ต่างจากที่ไอน์สไตน์ทำได้ แรงบันดาลใจอันทรงพลังจากไอน์สไตน์คือการย้ำเตือนว่าศักยภาพที่แท้จริงนั้นไม่ได้ถูกจำกัดด้วยจุดเริ่มต้น แต่ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญที่จะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดใดของชีวิต จงจำไว้ว่าเส้นทางของคุณอาจไม่เหมือนใคร แต่นั่นคือความพิเศษของคุณเอง ขอให้คุณเปิดใจเรียนรู้ มุ่งมั่น และกล้าที่จะไขปริศนาในโลกของคุณเอง เพราะภายในตัวคุณนั้นซ่อนเร้นอัจฉริยภาพที่พร้อมจะเปล่งประกาย จงเชื่อมั่นในพลังของตนเอง แล้วโลกจะจดจำคุณในแบบของคุณเอง